ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร ตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ตามแผนพิฆาตทรชนคนค้ายาตำรวจภูธรภาคสาม โดยพลตำรวจตรีอิทธิพลนาคคำผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร เผยว่าเพื่อเป็นการขับเคลื่อนการปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ในพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน ที่พบการแพร่ระบาดของยาเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้ประกาศให้ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไข ในระดับสำคัญเร่งด่วน ซึ่งบรรจุอยู่ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ สำหรับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดยโสธร มีหมู่บ้านที่ต้องเร่งดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้าสิบสาม หมู่บ้าน โดยได้จัดให้มีพิธีปล่อยแถวชุดปฏิบัติการพิฆาตทรชนคนค้ายาตำรวจภูธรภาคสามและมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปราบปรามยาเสพติดภาคสาม เจ้าหน้าที่ทหารจากกรมทหารราบที่ สิบหก ตำรวจภูธรเมืองยโสธร คำเขื่อนแก้ว สายมูล ตำรวจทางหลวง ตำรวจสันติบาล ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจท่องเที่ยว พิสูจน์หลักฐานจังหวัดยโสธร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และผู้สื่อข่าวรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นาย